ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยผม JR นี่ผมก็จะมา สอนเปลี่ยนหน้าจอ มือถือกลายเป็นหน้าจอคอมก็เป็น Windows 7ครับผม ก็เป็นแอปนี้เดี๋ยวผมก็ให้ลิ้งโหลดไปด้านล่างคลิปครับผมลิ้งโหลดตรงนี้เลย ก็ พอติดตั้งเสร็จก็กดเข้าเลยแล้วก็ติดตั้งไปแล้วก็นี่ก็กดเข้าไปเลยครับผม นี่ก็เดี๋ยวผมทำเป็นแนวนอนก่อน ก็เป็นแบบนี้เลยผมก็เวลาจะเลือกพวกเกมก็นี่กดตรงเนี้ย กดจะกดเป็นรูปอะไรเนี่ยแล้วก็กดตรงเนี้ย อันเนี้ยตัวสีดำเห็นบ้างตัวหนังสือสีดำกดเข้าไป มันก็มีพวกนี้ครับผมเห็นนะ อันนี้ก็คุณก็กดเข้าได้นะผม มา เวลาย้ายออกมาแบบนี้แต่ผมไม่รู้ว่าผมมันจะย้ายมาได้ไง ออกมาเนี่ย ไป ก็เหมือนแต่เหมือนในคอมมากเลยผมนี่ก็ เวลาอยากเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมคุณก็ กดออกไปแล้วผมกดออกไป แต่ไม่ใช่กดตึ้งออกจะออกอันนี้ต้องกดออกทีเดียวแล้วผม นี่ก็เป็นแบบนี้แล้วคุณก็ ใช้ตัวนี้ผมตัวนี้แล้วก็ แต่ตอนแรกก็เป็นแบบนี้เฉพาะใช่ปะล่ะแล้วคุณก็กดใช้ตัวเนี้ยเป็นรูปเนี้ยใช้เป็นหน้าแรก ก็คุณก็กดไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ให้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ